สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูข้าวผัดกระเทียมกันนะคะ แบบง่ายๆแต่อร่อยเลยค่ะ ก็อันดับแรกเลยเครื่องปรุงเราก็จะมีตัวข้าวสวยนะคะ ให้เพื่อนๆเวลาหุงข้าวสำหรับผัดกระเทียมเนี่ย ให้ลดน้ำกว่าเราหุงปกติเล็กน้อยนะคะ ข้าวก็จะได้เรียงเม็ดกันค่ะ แล้วก็เนยสดจะใช้แบบจืดก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเค็มก็ได้ค่ะ ประมาณสัก 20 กรัม กระเทียมสับนะคะ ประมาณสัก 2 หัว หรือว่าประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะสับแล้วค่ะ แล้วก็แครอทหั่นเต๋านะคะ ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ ต้นหอมเหมือนกันค่ะ ซอยเล็กๆประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องปรุง เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เมื่อกระทะร้อนนะคะ ให้นำเนยลงเลยค่ะ เนยละลายดีแล้วให้ใส่ตัวกระเทียมค่ะ ผัดให้หอมนะคะ กระเทียมผัดให้หอมนะคะ ไม่ต้องเกรียมนะคะ ตามด้วยเกลือแครอทค่ะ เราผัดแครอทสักพักนะคะ ให้ใส่ตัวข้าวเลยค่ะ เราจะปรุงรสด้วยตัวน้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟระดับกลางนะคะ แล้วก็ผัดให้ข้าวแห้งนิดนึงค่ะ เราจะผัดนานเล็กน้อยนะคะ นี่เราจะใกล้นำขึ้นแล้วนะคะ ก่อนปิดไฟให้ใส่โรยต้นหอมเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟเสิร์ฟได้เลยนะคะ ข้าวผัดกระเทียมวันนี้เราจะเสิร์ฟใส่ถ้วยเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่ถ้วยค่ะ ข้าวผัดกระเทียมของเราก็น่ารับประทานนะคะ รสชาติก็จะเหมือนกับร้านบาร์บีคิวดังๆเลยค่ะ เพื่อนๆทดลองทำสูตรนี้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากวิธีการทำข้าวผัดกระเทียมแบบง่ายๆนะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ